สวัสดีงามๆ ยามแลงครับ FC ปี้น้อยครับ เห็ดถอบนอกจากจะแก๋งแล้ว เฮาก็สามารถเอามาเยียะได้หลากหลายเมนูนะครับเนาะ นะครับ วันนี้ปี้น้อยได้มาอ่อน 80% เลยนะครับ นะครับ เห็ดถอบอ่อนประมาณ 80% เลยนะครับ อ่อนๆ เลยครับ วันนี้ใผได้กิ๋นแก๋งเห็ดถอบวันอาทิตย์นี่ก็ โอ้ย อ่อนดีขนาดครับ ครับ วันนี้ลูกค้านักลูกค้าหลายนะครับเนาะ อ่อนๆ เลยครับ แลงนี้ปี้น้อยจะต้มยำใส่พริกลาบหื้อผ่อนะครับเนาะ เห็ดถอบออกใหม่มันตึงลำครับ แก๋งใส่ยอดใบบ่าเม่าเนาะ ต้มเก็ม จิ้มน้ำพริกข่าก็ได้ อันนี้ปี้น้อยจะเยียะยำใส่พริกลาบหื้อผ่อนะครับเนาะ นะครับ เป๋นแหมนึ่งเมนูตี้ลำนะครับเนาะ ปี้น้อยต้ม อันแก่นใหญ่ก็ผ่าเหีย แต่ใค่โชว์ว่ามันอ่อน <laughs> เนี่ยครับ ใค่โชว์ว่ามันอ่อนนะครับเนาะ ตุ๊บจะไคร้ ตุ๊บหอมแดงใส่ครับ ต้มหื้อมันเปื่อยๆ หน่อย สักบึดสักกำนะครับเนาะ ยำใส่พริกลาบหื้อผ่อครับ ต้มไปจัดเมินครับ ปี้น้อยปรุงรสไปตวยนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะครับ <laughs> ใส่กะชูรสกับรสดีต๋าแล้วปี้น้อยครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ อันนี้ก็พริกลาบครับ เพราะว่าเฮาจะยำใส่พริกลาบนะครับเนาะ ใส่พริกลาบ ผักไผ่หอมด่วน ผักป้อมใบหอม ใส่ไปได้เหมือนเดิมนะครับ ยำเห็ดถอบ ใส่พริกลาบ เมนูนี้เด็ดครับ ลำครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อ้าว ลองเยียะผ่อเด้อครับเด้อ ปี้น้อยตักใส่ถ้วยผ่อครับ วันนี้ลูกค้านักลูกค้าหลายครับ ขายใบ้ขายบอด ลูกน้องป้อบ่ได้กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋น <laughs> โอ้ ขอบคุณใบ้ขอบคุณบอดตี้มาอุดหนุนปี้น้อยนะครับเด้อ ปี้น้อยไลฟ์สดหื้อผ่อบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวนี้ก๊อกแลงก็เริ่มทยอยเข้ามาวุ่นๆ แล้วครับ เดี๋ยวปี้น้อยเยียะกับข้าวกับป๋าหื้อลูกค้าตวย เนี่ยคลิปหื้อ FC ปี้น้อยผ่อตวยนะครับเนาะ ขอบคุณตี้เมตต๋าเอ็นดูมาอุดหนุนปี้น้อยครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์หื้อครับ แล้วปะกั๋นคลิปหน้า สวัสดีครับ มา ลูกค้ายามแลงมาแล้วครับ ทยอยเข้าร้านมาแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับครับผม ยินดีต้อน <laughs> ตั๋วเป๋นๆ รูปหล่อก็ <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ วันนี้ตี 5 60 เนาะ วันนี้เลี้ยงผีเขียงด้วยกั๋นเนาะ <laughs> มาร้านปี้น้อยซ่อมคอมาดีๆ นะ ลูกค้ายามแลงมาแล้วครับ ทยอยเข้าร้านมาแล้วครับ เนอะครับ เหมาะๆ เลยกับข้าวเมือง มี 50-60 เมนูทุกวันนะครับเนาะ 1 เดือนหยุดแค่วันเดียวครับ วันจันทร์อาทิตย์ที่ 3 ของเดือนนะครับเนาะ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ ลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวปี่น้อยกับไปเยียะกับข้าวกับป๋าแล้วเด้อครับเด้อ ลูกค้าทยอยเข้าร้านมาลุ่มๆ แล้วครับ วันนี้ก็หมดวันแล้วเนาะ ลูกน้องปอบ่ได้กิ๋นข้าวกิ๋นน้ำกั๋นครับ ขอบคุณใบ้ ขอบคุณบอดครับ